สวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่างคมพาวเวอร์ซิ่งจังหวัดระยองนะครับ ช่วงนี้ก็ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกันบ่อยมากเนาะ วันนี้จะพามาดูชุดอัปเกรด แทน แอมคาราโอเกะตระกูลดีทั้งหลายนะครับ ที่ ประกอบ เข้ากับตู้แบบนี้ทรงนี้นะครับ ที่ซื้อมาจาก เพจทั่วไปหรือร้านค้าทั่วไปนั่นเองนะครับผม ทุกคนจะประสบปัญหาว่าเบสมันขับไม่ออกเบสมันขับน้อยกำลังขับนิดเดียวนะครับ ไม่สมราคาไม่ เวอร์ไม่สามารถที่จะขับชุดนี้ได้แบบเต็มอิ่มสำหรับชุดดอกลำโพงเขานะครับ วันนี้ช่างคมพาวเวอร์ซิ่งนะครับก็มีตัวมานำเสนอนะครับ ซึ่งเป็นงานตัวแอม Modify นะครับ ตัวแผ่นเพจหน้าแล้วก็ตัว Switching นะครับ จะเป็นชุดขับใหม่ของตู้ดอกลำโพงตู้นี้นะครับ ก็มีคลิปที่ผมทำผ่านมาหลายคลิปแล้วล่ะ มันก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาแนะนำให้แบบละเอียดว่า อุปกรณ์ที่จะใช้แทนอ่ะมีอะไรบ้างนะครับ ชุดนี้มีอะไรบ้างอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่ตัวแอมมันก่อนเนาะของแอมตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะครับ ดี สิบ นะครับ R เวอร์ชันสอง กำลังขับตัวนี้ sub นี่ไม่เกิน หกสิบ วัตต์แท้นะครับ ซึ่งเอามาขับดอก สิบ นิ้วตัวเนี้ย มันตัวนี้น่าจะ สามร้อย วัตต์แท้แล้วมั้งหรือ สองร้อย วัตต์แท้นี่แหละ อาร์ เอส ก็ตัว แน่นอนว่าตัวแอมเนี่ยมันขับไม่ออกอยู่แล้ว ถามว่ามีเสียงไหมมีดอกขยับอยู่นิดๆหน่อยๆแต่มันไม่ตึมนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็กลางแหลมเขาก็จะประมาณไม่เกิน สามสิบ สามสิบ วัตต์นะครับ ซึ่งดอกนี้ ดอกนี้ดอกเดียวก็น่าจะกินไปหมดแล้ว ดอกนี้ดอกนี้ก็ขับไม่ไหวเสียงออกไม่ค่อยเต็มที่ประมาณนี้นะครับผม ก็มันเกินกำลังประมาณนั้น รถตุ๊กๆกับรถสิบล้อดันกันนะครับ ก็สู้สิบล้อไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม ก็ส่วนตัว power amp ของเราที่จะเป็นตัวอัปเกรดเข้าไปใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวทรงนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือโมเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงเบสกลางแหลม ใส่ capacitor ขนาด หมื่น ไมโครฟารัดเข้าไปให้นะครับ ผมสองฝั่งนะครับ <coughs> เพิ่มระบบระบบระบายความร้อนให้ เพราะว่าเอาไปขับดอกไว้คู่โครง ปั๊มโครงหล่อเนี่ย ความร้อนสูงพัดลมตัวเดิมขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วไม่สามารถที่จะระบายได้ทันนะครับ ร้อนมากชิปก็เลยไหม้นะครับ ปัญหาที่ประสบกันมา แล้วก็ใช้ไฟสูง ส่วนตัวเนี้ยคือจะใช้พัดลมตัว สองจุดห้า นิ้วนะครับ ความเร็ว รอบอยู่ที่ หกพัน อาร์ พี เอ็ม นะครับ รอบเร็วมากทำให้ความเย็นเพียงพอ ซึ่งทดสอบกันเรียบร้อยแล้วสำหรับตู้ หนึ่ง สอง สาม ที่ผ่านมาที่ผมทำเข้าไปนะครับผม ก็ชิปไม่ไหม้นะครับ ขับได้สบายๆ ไฟที่เราใช้จะไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ซึ่ง switching ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนี่ switching ตัวนี้จะเป็นสเปคอยู่ที่ ยี่สิบสี่โวลต์ ยี่สิบจุดแปด แอมป์นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กล้องมันไม่โฟกัสสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับผม ซึ่งมันปรับไฟได้บวกลบห้านะครับ ก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบ ปรับได้ ตรงนี้ผม setting ให้ ลูกค้าอยู่ที่ซี่เอ่อ setting อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าสิบ V นะครับ setting ให้เรียบร้อยเพื่อจะขับชุดนี้ให้แบบแอมไม่มีปัญหาด้วยเนาะ ส่วนอุปกรณ์ก็อยู่ข้างในเรียบร้อยนะครับ ของ โวลต์ volume แล้วก็ตัวแจ็คดีแจ็คที่จะเสียบไฟเข้าจุดนี้นะครับ ก็อยู่ในกล่อง แล้วก็มีชุดฝาบนล่างด้วย แต่ถ้าถ้าลูกค้าจะใช้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ เก็บไว้ได้นะครับ เก็บไว้ได้ ไม่มีปัญหาอะไร ก็อีกตัวหนึ่ง จะเป็นชุดเพจหน้านะครับ ซึ่งชุดเพจหน้าเนี่ย อันนี้สั่งทำพิเศษนะครับ สั่งทำพิเศษเพราะว่ามันจะไม่มีหรอกขนาดนี้ชุดชุดแผ่นเพจ composite แบบนี้นะครับ สกรีนหน้า ลายช่างคมพาวเวอร์ซิ่งให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่ออุปกรณ์ อุปกรณ์หน้าก็จะมีอะไรบ้าง มีสวิตช์ on off นะครับ มีวัดแบต วัดแบตจาก switching นั่นเอง หรือวัดสัญญาณไฟว่าไฟเข้าแล้วพร้อมใช้งานนะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อระบบ เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้ที่ชาร์จ ถ้าใครจะใช้ไฟแบตเตอรี่สำหรับตู้แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ต่อได้เลย แล้วก็มาต่อที่ชาร์จ ตรงนี้แทนนะครับผม ถ้าไม่ไม่ใช้ก็ไม่ต่อนะครับ มีฟังก์ชันไว้ดีกว่าไม่มีเนาะ แล้วก็พวก ยู เอส บี ยู เอส บี ช่องนี้ก็จะต่อกับตัว แอมโดยตรงนะครับผม ด้านหลังก็จะเดินสายให้พร้อมยึดอย่างแน่นหนาแบบนี้นะครับ สายไฟที่ใช้ผมใช้เป็นสายทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เป็นสาย ซิลิโคนนะครับ สายซิลิโคนหุ้ม ตัวทองแดงนะครับของรถยนต์นะครับ มันจะเป็นสายทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขนาดใหญ่ พร้อมยึด พวกกาวพวกอะไรไม่ให้ลมรั่ว เพื่อความแน่นหนานั่นเองนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อ๋ออีกอย่างหนึ่งขาดไปไม่ได้ จะเป็นชุดสายไฟ เอ ซี นะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดสายไฟ เอ ซี ปลั๊กสามตา เต้ารับอีกหนึ่งอันนะครับ เพราะว่าเราต้องนำไปเจาะ เจาะด้านหลังแบบนี้แล้วก็ยึดยึดไว้สำหรับเสียบปลั๊กไฟนะครับ ก็เจาะด้านหลังได้เลย หาที่ ว่างๆเจาะได้เลย แล้วก็ยึดยึดตัวนี้เข้าไปนะครับ เพื่อจะใช้งานเสียบปลั๊กกันแบบนี้นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีประมาณนี้ครับ เท่าที่ดูเราก็จะมีกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้นครับ ห้าชิ้นก็สามารถที่จะประกอบยกอะไร ตัวเก่าออก เอาตัวใหม่เข้าไป แล้วก็ ต่อสายลำโพง เบสกลางแหลมนะครับ ตรงนี้จะเป็นระบบ สองจุดหนึ่ง นะผมก็ลืมบอก ขับเบสโดยเฉพาะนะครับ นี่นะครับ การต่อใช้งานก็คือช่อง S บวก S ลบจะเป็นต่อ sub นะครับ S บวกก็คือสายบวก S ลบก็คือสายลบ L บวก L ลบ R ลบ R บวก อันนี้ก็คือ อ่าซ้ายขวานะครับ แยกกันเนาะก็ตามสัญลักษณ์บวกก็คือแดง ลบก็คือลบอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต่อให้ถูกนะครับ ส่วนมากคนจะต่อสับสนกัน กรุณาหัน ด้านหลังมา แล้วก็ เช็คระบบการต่อให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะใช้งานไม่งั้นแอมพังนะครับ ส่วนมากพังก็เพราะว่ายังไม่ มีความชำนาญหรือว่าตรวจสอบไม่ดีนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับในการทำนะครับผม อันนี้เป็น ดี ซี นะครับ ดี ซี ก็คือช่องนี้ที่ต่อไฟนะครับเขาจะบอกว่า สิบห้าถึงสามสิบหก โวลต์นะครับ รับได้แต่ว่าเราต้องใช้ไฟให้เหมาะสมตามการต่อโหลดดอกลำโพงของเรานั่นเอง จะใช้เต็มระบบไม่ได้นะครับ เต็มระบบก็พังเจ๊งแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้เบื้องต้นลูกค้าจบยกจบงบอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนำไปต่อเองนะครับผมสำหรับลูกค้าที่จะส่งตู้มาให้ช่างประกอบให้จะจบที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ค่าส่ง สองร้อย บาท ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะ สั่งงานนะครับ สั่งงานได้ที่ ไลน์ช่างคม Power Sing นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ หรือเบอร์โทรนะครับผมโทรมาสอบถามหรือไลน์มาสอบถามกันก่อนได้ครับผม ส่วนการสั่งงานเนี่ยก็คือต้องรอของนะครับ เพราะว่าซื้อมาช่างคมก็จะทำมา modify นิดหน่อย แล้วก็ สั่งทำแผ่นเพจมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ ห้าวันนะครับ ในการรวบรวมอุปกรณ์นั่นเอง แล้วก็ อีกประมาณ สองถึงสาม วันในการ modify แล้วก็ประกอบชุด แผ่นเพจนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวันส่ง รวมๆแล้วก็จะใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ วันในการจัดส่งนะครับ ถ้าใครไม่รีบร้อนสามารถรอได้ก็โอเคนะครับ สอบถามเข้ามาได้รับรองตึมๆ แต่ถ้าใครรอไม่ได้ก็ผ่านก่อนนะครับผม แต่เราก็ลูกค้าน่ะก็สามารถที่ไปสั่งซื้ออุปกรณ์พวกนี้เองตามที่ผมบอกนะครับผม แต่ไอชุดเพจคุณไม่มีแน่นอนคุณต้องสั่งทำนะครับ ก็มีแผ่นเปล่าขายอยู่สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมชุดชุด switching ก็ต้องใช้ให้เหมาะสม แล้วก็ปรับไฟให้เหมาะสมด้วยนะครับ ถ้าใช้ไม่เหมาะสม ปรับไฟไม่เหมาะสมก็ทุกอย่างก็พังนะครับ มันจะเสียเงินเปล่า ถ้าไม่แน่ใจก็สอบถามปรึกษาทางช่างคม Power Sing ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับก็สำหรับที่ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ แล้วก็นำเสนอสิ่งดีๆ ให้เพื่อนๆ มาเผยแพร่แบบนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับช่างคม Power Sing วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเคเผื่อใครฟังไม่ทันอีกรอบนึง ผมจะทำคลิปเป็น double ก็ฟังสองรอบเลยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งจังหวัดระยองนะครับช่วงนี้ก็ พบกันอีกแล้วนะครับพบกันบ่อยมากเนาะ วันนี้จะพามาดูชุดอัปเกรด แทน แอมคาราโอเกะตระกูลดีทั้งหลายนะครับที่ ประกอบ เข้ากับตู้แบบนี้ทรงนี้นะครับ ที่ซื้อมาจาก เพจทั่วไปหรือร้านค้าทั่วไปนั่นเองนะครับผม ทุกคนจะประสบปัญหาว่าเบสมันขับไม่ออกเบสมันขับน้อยกำลังขับนิดเดียวนะครับไม่สมราคาไม่ เวอร์ไม่สามารถที่จะขับชุดนี้ได้แบบเต็มอิ่มสำหรับชุดดอกลำโพงเขานะครับวันนี้ช่างคมพาวเวอร์ซิ่งนะครับก็มีตัวมานำเสนอนะครับ ซึ่งเป็นงานตัวแอม Modify นะครับตัวแผ่นเพจหน้าแล้วก็ตัว Switching นะครับ จะเป็นชุดขับใหม่ของตู้ดอกลำโพงตู้นี้นะครับ ก็มีคลิปที่ผมทำผ่านมาหลายคลิปแล้วล่ะมันก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาแนะนำให้ แบบละเอียดว่า อุปกรณ์ที่จะใช้แทนอ่ะมีอะไรบ้างนะครับชุดนี้มีอะไรบ้างอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่ตัวแอมมันก่อนเนาะของแอมตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะครับ d หนึ่งศูนย์ นะครับ R เวอร์ชันสอง กำลังขับตัวนี้ sub นี่ไม่เกินหกสิบวัตต์แท้นะครับ ซึ่งเอามาขับดอกสิบนิ้วตัวเนี้ย มันตัวนี้น่าจะสามร้อยวัตต์แท้แล้วมั้งหรือสองร้อยวัตต์แท้นี่แหละ อาร์ เอส ก็ตัว แน่นอนว่าตัวแอมเนี่ยมันขับไม่ออกอยู่แล้วถามว่ามีเสียงไหมมีดอกขยับอยู่นิดๆหน่อยๆแต่มันไม่ตึมนะครับประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็กลางแหลมเขาก็จะประมาณไม่เกินสามสิบ สามสิบวัตต์นะครับซึ่งดอกนี้ ดอกนี้ดอกเดียวก็น่าจะกินไปหมดแล้ว ดอกนี้ดอกนี้ก็ขับไม่ไหวเสียงออกไม่ค่อยเต็มที่ประมาณนี้นะครับผม ก็มันเกินกำลังประมาณนั้นรถตุ๊กๆกับรถสิบล้อดันกันนะครับ ก็สู้สิบล้อไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม ก็ส่วนตัว power amp ของเราที่จะเป็นตัวอัปเกรดเข้าไปใหม่นะครับก็จะเป็นตัวทรงนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือโมเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงเบสกลางแหลม ใส่ capacitor ขนาด หมื่น ไมโครฟารัดเข้าไปให้นะครับผมสองฝั่งนะครับ <coughs> เพิ่มระบบระบบระบายความร้อนให้เพราะว่าเอาไปขับดอกไว้คู่โครง ปั๊มโครงหล่อเนี่ย ความร้อนสูงพัดลมตัวเดิมขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วไม่สามารถที่จะระบายได้ทันนะครับร้อนมากชิปก็เลยไหม้นะครับปัญหาที่ประสบกันมาแล้วก็ใช้ไฟสูง ส่วนตัวเนี้ยคือจะใช้พัดลมตัว สองจุดห้า นิ้วนะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ หกพัน อาร์ พี เอ็ม นะครับ รอบเร็วมากทำให้ความเย็นเพียงพอ ซึ่งทดสอบกันเรียบร้อยแล้วสำหรับตู้ หนึ่ง สอง สาม ที่ผ่านมาที่ผมทำเข้าไปนะครับผม ก็ชิปไม่ไหม้นะครับ ขับได้สบายๆ ไฟที่เราใช้จะไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ซึ่ง switching ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนี่ switching ตัวนี้จะเป็นสเปคอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบจุดแปด แอมป์นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กล้องมันไม่โฟกัสสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับผม ซึ่งมันปรับไฟได้บวกลบห้านะครับ ก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบ ปรับได้ ตรงนี้ผม setting ให้ลูกค้าอยู่ที่ซี่เอ่อ setting อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าสิบ V นะครับ setting ให้เรียบร้อยเพื่อจะขับชุดนี้ให้แบบแอมไม่มีปัญหาด้วยเนาะ ส่วนอุปกรณ์ก็อยู่ข้างในเรียบร้อยนะครับ ของโวลต์ volume แล้วก็ตัวแจ็คดีแจ็คที่จะเสียบไฟเข้าจุดนี้นะครับ ก็อยู่ในกล่อง แล้วก็มีชุดฝาบนล่างด้วย แต่ถ้าถ้าลูกค้าจะใช้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็เก็บไว้ได้นะครับ เก็บไว้ได้ ไม่มีปัญหาอะไร ก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นชุดเพจหน้านะครับ ซึ่งชุดเพจหน้าเนี่ย อันนี้สั่งทำพิเศษนะครับ สั่งทำพิเศษเพราะว่ามันจะไม่มีหรอกขนาดนี้ชุดชุดแผ่นเพจ composite แบบนี้นะครับ สกรีนหน้าลายช่างคมพาวเวอร์ซิ่งให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่ออุปกรณ์ อุปกรณ์หน้าก็จะมีอะไรบ้าง มีสวิตช์ on off นะครับ มีวัดแบต วัดแบตจาก switching นั่นเอง หรือวัดสัญญาณไฟว่าไฟเข้าแล้วพร้อมใช้งานนะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อระบบ เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้ที่ชาร์จ ถ้าใครจะใช้ไฟแบตเตอรี่สำหรับตู้แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ต่อได้เลย แล้วก็มาต่อที่ชาร์จตรงนี้แทนนะครับผม ถ้าไม่ไม่ใช้ก็ไม่ต่อนะครับ มีฟังก์ชันไว้ดีกว่าไม่มีเนาะ แล้วก็พวก ยู เอส บี ยู เอส บี ช่องนี้ก็จะต่อกับตัวแอมโดยตรงนะครับผม ด้านหลังก็จะเดินสายให้พร้อมยึดอย่างแน่นหนาแบบนี้นะครับ สายไฟที่ใช้ผมใช้เป็นสายทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เป็นสายซิลิโคนนะครับ สายซิลิโคนหุ้มตัวทองแดงนะครับของรถยนต์นะครับ มันจะเป็นสายทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขนาดใหญ่ พร้อมยึดพวกกาวพวกอะไรไม่ให้ลมรั่ว เพื่อความแน่นหนานั่นเองนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอ๋ออีกอย่างหนึ่งขาดไปไม่ได้ จะเป็นชุดสายไฟ เอ ซี นะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดสายไฟ เอ ซี ปลั๊กสามตา เต้ารับอีกหนึ่งอันนะครับ เพราะว่าเราต้องนำไปเจาะ เจาะด้านหลังแบบนี้แล้วก็ยึดยึดไว้สำหรับเสียบปลั๊กไฟนะครับ ก็เจาะด้านหลังได้เลย หาที่ว่างๆเจาะได้เลย แล้วก็ยึดยึดตัวนี้เข้าไปนะครับ เพื่อจะใช้งานเสียบปลั๊กกันแบบนี้นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีประมาณนี้ครับ เท่าที่ดูเราก็จะมีกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้นครับ ห้าชิ้นก็สามารถที่จะประกอบยกอะไร ตัวเก่าออก เอาตัวใหม่เข้าไป แล้วก็ ต่อสายลำโพง เบสกลางแหลมนะครับ ตรงนี้จะเป็นระบบ สองจุดหนึ่ง นะ ผมก็ลืมบอก ขับเบสโดยเฉพาะนะครับ นี่นะครับ การต่อใช้งานก็คือช่อง S บวก S ลบจะเป็นต่อซับนะครับ S บวกก็คือสายบวก S ลบก็คือสายลบ L บวก L ลบ R ลบ R บวก อันนี้ก็คือ อ่าซ้ายขวานะครับ แยกกันเนาะ ก็ตามสัญลักษณ์บวกก็คือแดง ลบก็คือลบอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต่อให้ถูกนะครับ ส่วนมากคนจะต่อสับสนกัน กรุณาหัน ด้านหลังมา แล้วก็ เช็คระบบการต่อให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะใช้งาน ไม่งั้นแอมพังนะครับ ส่วนมากพังก็เพราะว่ายังไม่ มีความชำนาญหรือว่าตรวจสอบไม่ดีนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับในการทำนะครับผม อันนี้เป็น ดี ซี นะครับ ดี ซี ก็คือช่องนี้ที่ต่อไฟนะครับ เขาจะบอกว่า สิบห้าถึงสามสิบหก โวลต์นะครับ รับได้ แต่ว่าเราต้องใช้ไฟให้เหมาะสมตามการต่อโหลดดอกลำโพงของเรานั่นเอง จะใช้เต็มระบบไม่ได้นะครับ เต็มระบบก็พังเจ๊งแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้เบื้องต้นลูกค้าจบยกจบงบอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนำไปต่อเองนะครับผมสำหรับลูกค้าที่จะส่งตู้มาให้ช่างประกอบให้จะจบที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ค่าส่ง สองร้อย บาท ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะ สั่งงานนะครับ สั่งงานได้ที่ ไลน์ช่างคม Power Sing นะครับ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ หรือเบอร์โทรนะครับผมโทรมาสอบถามหรือไลน์มาสอบถามกันก่อนได้ครับผม ส่วนการสั่งงานเนี่ยก็คือต้องรอของนะครับ เพราะว่าซื้อมาช่างคมก็จะทำมา modify นิดหน่อย แล้วก็ สั่งทำแผ่นเพจมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ ห้าวันนะครับ ในการรวบรวมอุปกรณ์นั่นเอง แล้วก็ อีกประมาณ สองถึงสาม วันในการ modify แล้วก็ประกอบชุด แผ่นเพจนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวันส่ง รวมๆแล้วก็จะใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ วันในการจัดส่งนะครับ ถ้าใครไม่รีบร้อนสามารถรอได้ก็โอเคนะครับ สอบถามเข้ามาได้รับรองตึมๆ แต่ถ้าใครรอไม่ได้ก็ผ่านก่อนนะครับผม แต่เราก็ลูกค้าน่ะก็สามารถที่ไปสั่งซื้ออุปกรณ์พวกนี้เองตามที่ผมบอกนะครับผม แต่ไอชุดเพจคุณไม่มีแน่นอนคุณต้องสั่งทำนะครับ ก็มีแผ่นเปล่าขายอยู่สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมชุดชุด switching ก็ต้องใช้ให้เหมาะสม แล้วก็ปรับไฟให้เหมาะสมด้วยนะครับ ถ้าใช้ไม่เหมาะสม ปรับไฟไม่เหมาะสมก็ทุกอย่างก็พังนะครับ มันจะเสียเงินเปล่า ถ้าไม่แน่ใจก็สอบถามปรึกษาทางช่างคม Power Sing ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับก็สำหรับที่ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ แล้วก็นำเสนอสิ่งดีๆให้เพื่อนๆมาเผยแพร่แบบนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับช่างคม Power Sing วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเค เผื่อใครฟังไม่ทันอีกรอบนึง ผมจะทำคลิปเป็นดับเบิลก็ฟังสองรอบเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ